ควรจะหาผ้าปูโต๊ะหน่อยนะคะ สนิมทั้งนั้นหรือจะหาถาดหรือกะละมังใส่ก็ดีนะคะ ร้านนี้สกปรกวางกับพื้นเลยมันตกอยู่บนโต๊ะก็ไม่ล้าง Say hi ทักทายพี่ๆทุกคนนะคะ
เซ
หลังจากที่อ่านคอมเมนต์นี้แล้วก็ไม่ได้นิ่งนอนใจแต่อย่างใดค่ะเช้านี้ภรณ์กับพี่ทัศน์จัดการสั่งโต๊ะมาใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะใหญ่ยาวไฉไลกว่าเดิมเยอะมากๆเลยค่ะขอบคุณที่คอมเมนต์ติชมแนะนำกันเข้ามานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ขอแก้ตัวนิดนึงนะบอกว่าร้านนี้สกปรกวางกับพื้นโต๊ะไม่ล้างอะไรเนี่ยคือไม่ได้วางกับพื้นนะคะ
ที่ คือ
มันอยู่บนโต๊ะค่ะ แล้วโต๊ะก็เช็ดแล้ว แล้วมันก็ล้างแล้วเช่นกันค่ะ ไม่มีนะคะที่ว่าจะปอกปุ๊บเอามาหั่นแล้วทอดเลยอย่างเงี้ยไม่ได้นะ มันมีเศษเปลือกมันมีเศษดินอยู่ค่ะ ส่วนเวลาหั่นภรณ์ก็หั่นบนเขียงนะคะ แต่มันก็จะมีบ้างแหละที่แบบชิ้น2ชิ้นกระเด็นกระดอนหล่นลงมาบนโต๊ะเนี่ย แต่โต๊ะอ่ะคือเช็ดทั้งวันอยู่แล้วนะคะ ไม่มีทางที่ว่าโอ้โหถ้ามันกระเด็นลงไปที่โต๊ะ1ชิ้น2ชิ้นแล้วมันต้องทิ้งเลยเพราะมันเปื้อนมาก แล้วก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่หั่นแล้วมันจะกระเด็นลงไปที่โต๊ะนะคะ เพราะว่าส่วนมากก็จะหั่นอยู่บนเขียงนี่แหละ แต่สิ่งไหนที่ภรณ์มองแล้วเห็นสมควรว่ามันควรปรับปรุงอย่างเช่นโต๊ะเนี่ยมันเปื้อนจริงๆนะคะ เพราะว่าภรณ์ใช้มาตั้งแต่ตอนภรณ์สมัยอายุ 16 แล้วนะโต๊ะตัวเนี้ย แล้วปัจจุบันภรณ์อายุ 26 ปี แปลว่าโต๊ะตัวเนี้ยใช้มาแล้ว 10 ปีค่ะ มันก็เลยเปื้อนบ้างอะไรบ้างผุพังไปตามกาลเวลา ก็เห็นสมควรด้วยเหมือนกันนะคะ ที่จะเปลี่ยนช่วงเช้าวันนี้อากาศร้อนมากๆเลยนะคะ
ช่วง
แล้วพี่ปอก็ไปขายน้ำปั่นอยู่ในวัดพังม่วงด้วยปอแวะมาถามที่ร้านว่าจะกินน้ำอะไรไหมซึ่งสัปดาห์ที่แล้วพี่ทัศน์บอกว่าอยากกินสตรอเบอรี่
พี่
วันนี้พี่ปอก็เลยซื้อน้ำสตรอเบอรี่มาชงให้พี่ทัศน์โดยเฉพาะเลยค่ะเอามาค่ะ มาลองฉลองโต๊ะใหม่กันทีแรกก็กลัวว่าถ้าหั่นมันลงไปแล้วโต๊ะมันจะกระเดกกระดักหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วโต๊ะแข็งแรงอยู่นะคะ
ที่
เขาเคลมว่าสามารถรับน้ำหนักได้ถึง 500 กิโลกรัมค่ะ แล้วพี่ๆดูสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะภรณ์เพิ่งใช้โต๊ะไปได้ไม่ถึงครึ่งวันแล้วโต๊ะคือเปื้อนแล้ว มันเป็นความผิดพลาดอย่างใหญ่หลวงที่พอเลือกซื้อโต๊ะสีขาวมา คือดูในรูปภรณ์คิดว่ามันเป็นสีขาวแบบใสๆเช็ดทำความสะอาดได้ง่าย แต่พอเอาเข้าจริงจังมันกลายเป็นสีขาวด้าน ซึ่งมันทำให้การทำความสะอาดยากมากๆ แค่วางกล่องขนมแล้วลากไปลากมาก็คือเปื้อนเป็นรอยดำเป็นปื้นๆเลยค่ะ แล้วเช็ดไม่ออกด้วย คาดว่าจะต้องหาผ้าปูโต๊ะมาเพิ่มอีกนะคะ เพราะว่าถ้าไม่ปูโต๊ะเนี่ยแล้วไปถ่ายคลิปตรงโต๊ะข้างหลังเดี๋ยวก็จะมีพี่ๆมาคอมเมนต์อีกว่าทำไมโต๊ะสีขาวมันถึงเปื้อนขนาดนี้ พี่ๆก็ใจเย็นๆกันก่อนนะคะ เดี๋ยวภรณ์จะค่อยๆพัฒนาแล้วก็ปรับปรุงไปทีละอย่าง ช่วงสายๆป้าใจมาหาที่ร้านเอากล้วยตากมาให้แล้วก็เอาข้าวผัดไข่มาให้กินด้วยค่ะ ขอบคุณป้าใจมากๆเลยนะคะ แล้วดูสิ่งที่พี่ทัศน์ทำนะคะพี่ทัศน์เห็นภรณ์เหนื่อยกลัวภรณ์หิวก็เลยทำไข่เต่าให้กิน แล้วไข่เต่าที่พี่ทัศน์ทำให้ภรณ์กินก็คือลูกเล็กจิ๋วหลิวจิตลิดมากๆ ก็ไม่รู้ว่าพี่ทัศน์จะให้ภรณ์กินเพื่ออิ่มหรือว่าจะกินให้หิวมากกว่าเดิม แต่ก็ว่าไม่ได้นะคะ ขนาดไข่เต่าลูกเล็กลูกน้อยแบบนี้ยังมีความกรอบแล้วด้านในก็พองกลวงเลยค่ะ พี่ปอเอาน้ำปั่นมาส่งแล้วสตรอเบอรี่แก้วใหญ่จุกๆแบบนี้พี่ทัศน์จัดการประเดิมกินไปเลยค่ะ
ค่ะ
นั่งกินไปยาวๆ วันนี้หน้าร้านลูกค้าไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ แต่ก็ขายได้เรื่อยๆ ออเดอร์ก็พอมีมาแบบกรุบกริบลูกค้าโทรสั่งไว้ตั้งแต่เมื่อวานพี่ทัศน์มีเวลาว่างก็ว้าไปซื้อข้าวหมูแดงร้านแม่ปุ๊ของขึ้นชื่ออำเภอศรีประจันค่ะ
ที่ พอ
เพราะว่าวันนี้มีน้องมาจากดอนเจดีย์อีกแล้วน้องภรณ์คนน่ารักคนดีคนเดิม น้องเอาของมาฝากเยอะมากๆเลยนะคะ ส่วนภรณ์เนี่ยเตรียมอะไรให้ไม่ทันเลยค่ะ เพราะว่าน้องทักมาตอนดึกมากๆแล้ว ขอบคุณน้องมากๆเลยนะคะ ของที่น้องเอามาฝากอร่อยถูกใจทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณพี่ๆที่รับชมคลิปนี้จนจบนะคะ ถ้าอยากให้ร้านภรณ์ปรับปรุงอะไรก็สามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าภรณ์อ่านแล้วรู้สึกว่าเห็นสมควรเนี่ยภรณ์จะได้ปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ไปก่อนและบ๊ายบาย